สวัสดีครับ Simple is the best ง่ายดีที่สุด คำคำนี้ยังใช้ได้ตลอดกาลนะครับ แต่คำว่าง่ายในที่นี้เนี่ยไม่ใช่คำว่ามักง่าย ความหมายนี่มันต่างกัน แต่ว่าเป็นง่ายแบบมีเหตุผลเนี่ยรองรับ แล้วก็ง่ายแต่ว่ามีประสิทธิภาพนะครับ อาวุธประจำกาย หรือว่าปลยปืนเล็กยาว หรือว่า Assault Rifle อันนี้เป็นอาวุธพื้นฐานกองทัพหลายประเทศเนี่ยก็ประจำการต่างกันออกไปนะครับ และในประเทศหนึ่งแต่ละหน่วยงานก็จะประจำการที่ต่างกัน แล้วแต่ความเหมาะสมหรือว่าแล้วแต่ผู้บัญชาการนี่จะเห็นชอบ คนใช้ไม่ได้ซื้อคนซื้อไม่ได้ใช้ มีดีกว่าไม่มีคำนี้ใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าสงครามเนี่ยความได้เปรียบนี่สำคัญมาก ในคลิปก่อนนี้แอดมินเสนอข่าวของฝรั่งเศสนะครับปลดประจำการปืนฟาร์มัสของตัวเอง แล้วก็หันไปใช้ เอช เค สี่หนึ่งหก ของเชลมัน เพราะว่ามีประสิทธิภาพที่ดีกว่านะครับ แม้ว่าฟาร์มัสเนี่ยจะเป็นความภาคภูมิใจของฝรั่งเศสก็ตาม แต่ก็ไม่มีการมาปกป้องฟาร์มัสนะครับ ไม่ดันทุรังแยกแยะความสำคัญ มีข้อบกพร่องก็ต้องยอมรับแล้วก็หาสิ่งที่ดีกว่านะครับและแอดมินก็ได้ตั้งข้อสังเกตแล้วอังกฤษแล้วครับที่ใช้ปืนลักษณะบูพับเหมือนกันอย่าง L แปดสิบห้า แล้วก็มีเสียงสรรเสริญมากมายจากผู้ใช้งานจริง เพราะว่าด้วยปัญหาจุกจิกเช่นกันนะครับ แน่นอนเลยครับว่าปืนบูพับเนี่ยมีความซับซ้อนกว่าปืนปกติทั่วไป เวลาลงสนามจริงรูปแบบการรบไม่เหมือนตอนซ้อมแน่นอนนะครับ ไม่ได้มาเล็งศูนย์ย่างสามขุมเข้าหาเป้าหมายนี่แน่แน่ถ้าซ้อมตามยุทธวิธีนี่ลืมไปได้เลยนะครับ เวลารบจริงเนี่ยมันจะชุลมุนอุตลุดไม่มีกระบวนไม่มีท่าไม่มีเวลาเล็งด้วยนะครับ กดได้กดรัวได้รัวไม่ต้องลีลาและท่าสวย และสภาพสนามรบจริงที่เต็มไปด้วยฝุ่นนะครับ มันก็สร้างปัญหาให้กับปืนบูพับด้วยข้อจำกัดมากมายที่มีตอนแรกนะครับแอดมินนี่ประเมินว่าอังกฤษเนี่ยมีความอนุรักษ์นิยมนี่สูงมาก L แปดสิบห้า จะอยู่ต่อไป หรือว่าอังกฤษเนี่ยจะผลิตปืนเอง ไม่มีทางที่อังกฤษจะเปลี่ยนง่ายๆ และก็ไม่มีทางที่อังกฤษจะเปลี่ยนไปใช้ เอช เค สี่หนึ่งหก ตามฝรั่งเศสนะครับ อังกฤษเนี่ยใช้ L แปดสิบห้า ในตะวันออกกลาง มีอยู่ครั้งนึงมีคลิปของทหารสหรัฐอเมริกานะครับ ทดลองยิง L แปดสิบห้า อันนี้ถึงกับต้องส่ายหน้ากันเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่า L แปดสิบห้า ก็ยังอยู่ดีในกองทัพอังกฤษ จะเรียกได้ว่า L แปดสิบห้า เนี่ยเป็นปืนเล็กยาวแต่งตั้งกิตติมศักดิ์ไม่มีใครมาแตะต้องได้ ห้ามวิจารณ์ห้ามด้อยค่า เป็นปืนแห่งชาติของอังกฤษนะครับ แต่ว่าล่าสุดนี่ฝืนไม่ไหวแล้วละครับ เพราะว่าสงครามเนี่ยคือชีวิตจริง ความเสียเปรียบเพียงเล็กน้อยเนี่ยนำมาซึ่งความสูญเสียนะครับ ต่อให้ L แปดสิบห้า มีเกียรติแค่ไหน แต่ว่าชีวิตพลทหารนี่มันสำคัญกว่า สั่งการอยู่บนหอคอยงาช้างจะไปรู้เรื่องอะไรล่ะครับ และแล้วนะครับ L แปดสิบห้า ผู้สูงศักดิ์ก็โดนจนได้เมื่อกองทัพสหราชอาณาจักรที่มีอังกฤษนี่เป็นเจ้าภาพนะครับ มีแผนเปลี่ยน L แปดสิบห้า ภายในปี สองพันยี่สิบห้า หรือว่าพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จบเกม L แปดสิบห้า แล้วล่ะครับ โดยกองทัพอังกฤษเนี่ยมีแนวโน้มที่จะไปหาปืนของสหรัฐอเมริกา ซึ่งสหรัฐอเมริกาก็มีโครงการ เอ็น จี เอส ดับเบิลยู นะครับ หรือว่า Next Generation Squad Weapons ก็เพื่อพัฒนาอาวุธนี่อยู่แล้ว ก็จะมีปืนไรเฟิลขนาด หกจุดแปด มิลลิเมตร มีระบบควบคุมการยิงด้วย ซึ่งสหรัฐอเมริกานี่หวังเอามาแทน เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง นะครับ แล้วก็ปืนกล เอ็ม สองสี่เก้า ด้วย ซึ่งมันก็น่าสนใจในตัวนี้อยู่แล้ว ซึ่งอังกฤษคงไม่ไปหา เอช เค สี่หนึ่งหก ตามรอยฝรั่งเศสนี่แน่ๆ L แปดสิบห้า ของอังกฤษเป็นปืนรุ่นหนึ่งของ เอช เอ แปดสิบ ใช้กระสุน ห้าจุดห้าหก คูณ สี่สิบห้า มิลลิเมตร นาโต้นะครับ เข้าประจำการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ส่วน L แปดสิบห้า เอ สาม อันนี้เป็นรุ่นปรับปรุง เพิ่งเข้าประจำการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แม้ว่าจะมีอุปกรณ์ทันสมัยมากมายนะครับ มีระยะหวังผลถึง ห้าร้อย เมตร แมกกาซีนบรรจุได้ สามสิบ นัด แต่ก็อย่างว่านั่นแหละครับ มันไม่คล่องตัวมากนักในสนามรบจริง ที่มันต้องสมบุกสมบันแล้วก็ต้องไว้ใจได้ แน่นอนว่าหลายคนนี่นึกถึง เอ เค ของรัสเซียแล้วครับ ซึ่งก็เป็นที่นิยมแล้วก็มันก็ไว้ใจได้ แน่นอนว่าระบบของ เอ เค เป็นแบบง่ายๆไม่ซับซ้อน ถึงแม้ว่าจะมีระยะหวังผลไม่ไกลมากนัก และก็ความแม่นยำไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ว่าสิ่งที่ทำให้ เอ เค เป็นที่หนึ่งก็คือความง่ายของการใช้งานดูแลง่ายนะครับ ในการรบจริงเนี่ยไม่มีใครมาเล็งขนาดนั้น ขอแค่มันไม่ติดยิงออกไปเป็นชุดเป็นใช้ได้ การพัฒนาปืนของตะวันตกนี่เน้นไปที่ระยะและก็ความแม่นยำนะครับ ก็เลยทำให้ซับซ้อนกว่า เอ เค และแน่นอนว่าปัญหานี้เยอะกว่าที่สุดแล้วนะครับ ประสิทธิภาพต้องดูจากการรบจริง และความจริงเนี่ยสอนให้รู้ว่าง่ายๆในดีที่สุดนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของ L แปดสิบห้า ของอังกฤษที่สุดแล้วเนี่ยก็ฝืนไม่ไหวแล้วนะครับ ก็ต้องหาสิ่งที่ดีกว่า แต่ว่า L แปดสิบห้า มันก็ยิงได้ยิงตายนั่นแหละครับ แต่ว่าประสิทธิภาพโดยรวมเนี่ยมันก็ด้อยกว่าในสนามรบจริง และต้องหาสิ่งที่ดีกว่ามาทดแทนนะครับ โดยเฉพาะทหารที่อยู่แนวหน้า ไม่ใช่ให้ใช้ปืนอะไรก็ได้นะครับ แล้วผู้บัญชาการเนี่ยใช้ปืนอย่างดี แต่ว่าอยู่แนวหลังมันก็ไม่มีประโยชน์ เพราะว่าแนวหน้าแพ้มันก็แพ้ทั้งประเทศนะครับ